กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องวัดเตสิน
ก็นับตอนเริ่มต้น ไหลมาเรื่อย
นี่กับ
สวัสดีพี่น้องทั้งดีใจและตกใจพี่น้องเลย
ว้าเธอ
จะสิเป็นอะไรพี่น้องเลย
ๆสบายดีพี่น้องเลย
โอ้
รอคอย
กำลังเข้าห้อง
เข้าห้องคลอดเป็นที่เหียบห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอดบ่ได้ว่าใครจะเอาบุตรลาน
ให้ห้องแล้วห้อง
จะน้อยจะน้อย
ผู้หญิงแล้วผู้ชาย
เสียงให้จ้ะ
โทษแม่ไซเดียวนี่นะ
ให้แล้ว เสียงเล็กน้อยเนาะ
บ่แม่นห้องนี้บ่ห้อง
ห้องเฮาให้เสียงอามเปิดก็
อะไร คลอดแล้วคลอดแล้ว ยินเสียงโอ้ยจะเป็นไงว่าดีใจได้ดีใจโอ้ยคลอดแล้วพี่น้องได้ยินเสียงแล้ว ยินเสียงคนน้อยแล้ว
เสียงห้องอะไร
เกียมเกียมทารุ่นทาชมว่าสิมันเป็นหญิงหรือชายพี่น้องโอ้ยโอ้ไหวดีเนาะ
ห่อยบ่ได้ไหวนะก็ไหว
ไหวเนาะ
ห้องแม่แม่เจ้าเลยง่ายเลย
ไหวไหว แม่นไหวคือว่าบางหนึ่งนี่เพิ่นจองเขาจองขอกระถึกหนึ่งหนองอยู่เฮาของก็ออกมาแต่ห้องคลอด
มาน่ะพอเพิ่นอันนี้ไปเปิดพี่น้องเอ้ยฝาฝากว่าก็ยังเห็นว่าเพิ่นยิ้มเลยนะ
โอ้ย
เพิ่นซองไอ้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบอกหยังกันซุบซิบ
แล้วแล้ว
ได้ยินแต่เสียงคุณหน่อยไห้พี่น้องเอ้ย
ให้นะ
ไห้วันนี้ต้องเป็นต้องเป็นผู้หญิงเออผู้สาวเสียงไห้แบบนี้
แม่
เออ
แม่
เขาได้กันถ่ายแล้วนะก่อน
ลุดลุดลุดมาสิเข้าก่อนไหม
ถ่ายถ่ายถ่ายเพื่อนมาบินน้องตามาแต่ว่าสบายดีพี่น้อง
เพิ่นมารุ่นมาชมกันนะครับเป็นน้องเพื่อนแท้ๆพี่น้องเอ้ย
นี่มาบอกเขาไป แม่
ไวเติบอยู่ในเข้าวังหนึ่งเลยเพิ่นยังจองของเขาอยู่ท่านหมอให้ว่าจะจองของหมู่ว่าจะ
พี่น้องเลย คนรอคอยหลานเนาะ
อืม
พี่น้องเลย
อันยันหมูเจ็บขอยันจองของหมู่เพิ่นย่องมันเพิ่นว่าให้
ได้ยินเสียงให้เลยพี่น้องเลย
เพิ่นก็ยังอยู่ห้องคลอดพี่น้องเอ้ย
เขาออกมาบาดเดียวให้
พอเขาก็เขาบ่ได้ได้เพิ่นบ่ให้เขาในหมอเพิ่นบ่ให้เขา
ไหวได้ พอได้ตอนนั้นเขาอยู่นั้น
เพิ่นกดเพิ่นเด้
หมอว่าเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วอะซะเขาก็เลยเพิ่นว่าออกไปอยู่
แต่หมอเพิ่น
เสียงไห้ว่างว่าง
นอก เขาออกมาเขาเดียวพอแว่แว่เลย
ให้ปอจังใหญ่ ว้าคือจะแพงแห้งดี
ว่าเราดีใจด้วยพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงไห้ก็
แล้ว
เพื่อไปต้องเป็นคนขาย
ป้าเพิ่นน่ะ
โอ้ย
ที่ประธานราชเป็นคนแรกเลยเนาะเห็นประตูเนาะ
เอาสิเข้าไหนผู้ใดอยากเข้าไหน
ปอจังใหญ่
ได้รุ่นนี่เลย
ได้ รอลุ้นมายืนรอลุ้นได้เลย
รอรุ่นรอรุ่นอยู่นอก
เรารุ่น รุ่นงานนะ
อืม
ว่ามาจะเข้าไปเบิ่งแม่แล้วบ่ได้อยากเบิ่งอันผู้น้อง้เลย
น้องอันนี้ทอดแล ว แต่ยังบ่ฮู้ว่าแค่แห้งแม่แม่ลูกบ่หรือแม่ใด
เนาะ
อะไร
อืม
โอ้ย
ไม่ใช่
น่าเขาบอกแล้วว่าเขาบอกแล้วถือแล้วผักแต่เสียงไห้พี่น้องเอ้ย
ได้กระเทยได้กระเทย
เฮ้ยจะผู้สาว
เบิ่งเด้อไล่สดเด้อน้องหมอไปไล่สดไปที่บ่ได้เลย
บอกเขามาได้
หน้าตา
มาแล้วพี่น้องออกมาแล้วพี่น้อง
ใช้หน้าตาน่ะ
เด้เด้เด้
คือไผวะคือไผวะ โอ้ย
บ่ทาตาเด้บ่ให้อันนั้น
คือแม่แหละ
ทาตาใส่ยันอัน
คือแม่ได้บัดนี้
เออคือทาตาอย่าเจ็บตา
ยันเจ็บตาเด้
ขี้ซุกขี้ซุก คือแม่มัน
โอ้
บางใหญ่เนาะพี่น้อง
ตัวรุ่นเจ้า
บักใหญ่
เฮ้ยจักโลจักโล
จากโล
สองโลแปด
เออหมอเพิ่นทาตาให้ได้พี่น้อง
สองโลแปดกรัม
ขาวๆเนี่ย
มามาพี่เบ๊ะเลยเบ๊ะเลย
เพิ่นทายาให้อย่าเจ็บตาพี่น้อง
เบ๊ะเลย เอาใครมันมาตื่นไหม มาไล่ปั้นอันนั้นกระซื้อ
เออกระตาเครื่องก็ได้ออกมา
ยังบ่ฮู้ว่าคือใคร
ว่าอุบลาไปเลยปะลุงยังรีบๆไปเลยพี่น้องเลย
น้องก็อาย
ต้องลองเงียงๆไว้ก่อนเนาะ
อ้ายนอนไปตาสร้างได้แล้ว
เอาผ่ามาดู
ว่าเราไปเห็นทางล่างก็สองเอ้ยเห็นเลย
เอาเสือมาดูหน่อย
โอ้ยสี่โมงห้านาที
อ้าน่ะ
พวกอยู่เฮือน
น่ะครับเปิ้นเปิ้นพี่น้องเอ้ย
พวกอยู่เฮือนบอกเป็นตาแล้วป่าน
น่า
ได้ร้านใหม่แล้วจ้า
น่า
บ่เป็นตาแล้วติ
อ่าเธอสนีสิลืมร้านละบาดนี้แล้วสิลืมน้องอันเนยแล้วบาดนี้
เอ อ ที่นอนนะพันแนวร้านหน่อยเนาะ
อืม
ให้ที่เอาเอานอนน่ะปานิสนีบ่
ปากคือดูนเถอะลูก
ป
ปากเจ้าน่ะ
เออขี่ซบเพิ่นขี่ซบเพิ่น
าเจ้าพี่ซบอันนี้ได้นี่
อ่า
ซบจุน
น่าจะคืออีเนยเห็นปะน่ะ
เออ
น้องมันเฮ้ย
อื
น่าจะคือนางเนย
ม
เออ
เหม็นบ่
หมาคืออันเนยหน่อย
แม่เพิ่นยังออกมา
เอา
พี่น้อง
น้ำลาย
ร้อย
ผู้ชายอะ
แม่ก็ปลอดภัยแต่ว่า
ยังยิบอยู่
เอาผู้ชาย
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่า
หมอห้องออกมาพี่น้อง
บ่ได้เมื่อยได้ยังบ่เฮ้ย
ยังยิบบ่บ่บ่ได้เมื่อยเฮาว่าคือยิบเฮิงแท้ถามท่านหมอ
หมอสำรองเลย
มันแตกไปเบิดเอาซะนะ
โอ
เธอจีกลาย
้
เออก็จะได้งามๆคือเก่าได้เนาะต้องยิ้มดีๆ
แม่น
แม่น
เป็นหน่อยกลัวปลาได้เนาะ
เพราะอันยังคือปากคือคือซบจากเปิ้นเปิ้นขึ้น
เป็นหน่อยกลัวปลาได้บ่ซะ
เออซบเพิ่นคือซบผู้หญิง
บ่
เออกี่ซบเพิ่นน่ะนะ
เนาะว่าผู้หญิงบ่จังนี่นะ
เอ้ย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายบ่เจ้าวะ
เบิ่งดูป่านนี้ยัง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮาผู้หญิง
บ่ฮู้ว่าหญิงหรือ
โอ้ยตัวยังบ่
อันนี้
ชายอยู่
เห็นตัวอย่าพาเว้า
บ่บ่ได้จังสิเปิดเผย
ว้าโธ่
อ้าว คือจะให้รุ่นเฮิงแท้
หลักเบิ่ง
พี่น้องมันก็อยากรุ่นนะ
หลักเบิ่งผู้เดียว
คือจะให้รุ่นเฮิงแท้
เอฟซีเพิ่นรุ่นรุ่นก่อน
โธ่
อ้ำ
เบิ่งเอาอะนะเพิ่นยิงผู้ชาย
ผู้อยู่ใกล้เตียงกับจนเท้าผู้หญิงผู้ชายเขาก็ยังบ่พูดคือกัน
ให้รุ่นเฮิงแท้เนาะ
อันทาตาเพิ่นนั่นก็
โอ้ยรุดละลูกถ้าตาเจ้าน่ะ
บ้านนี้บ่ต้องย่านเด้อบ่ต้องย่านจับแบบแห้งๆไปเลย
อือจับเลยมันแห้งๆเลย
หิวเลยแหละ
มันจะแข็งแหงไหวบ่คือจังได
น้องไอคิวตอนน่ะเฮาเฮาบ่เคยจับเลยเถื่อ
แม่น
บ่ได้เห็นแหงก็บ่ได้ให้บ่ลูกคุณน่ะมาหาหมอน่ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยกล้องกับปิ่นสายปิ่นครัวตาย
แขนรุดอะไร
โอ
แล้ว
รุดโบ
้
ขอโทษหลายๆ
ว้าวเลยติ
ใช้รถโบก
พี่น้องเอ้ย
สามเดือนนี่เลย
ถ้าแต่ว่าเอาเฮาก็ได้
แขนฮอดรุดผูก
โอ้ยเขาเฮ็ดเองเขาติอันนั้นบ่แม่นหมอ
ลูกอันนั้นเด้เลยลูกอันนั้นเอออันนั้นเลยอัน
ฉัน
ไปตุกกับไปสนีนะ
โอ้ย
เออบ่แม่นเราเฮ็ดเอง
เบิ่งเนาะเฮ้ยกี่ซบเลย
อันนี้ก็คล้ายๆได้คล้ายๆอาเพิ่นได้อันนี้
เฮ้ย
ฮะยันแม่นอยู่แล้วแหละยันคือเฮา
กี่ซบนั่น เออ
แม่เธอ
นั่นคือปลาลุงบ่จักเนาะ
คือเฮานี่บ่ลุกได้
นั่นคือปลาลุงอยู่
เพิ่นนาเพิ่นนา
อาตั้งวันหนึ่งคือบ่หมื่น
จะพังเอาจะพังเอาว่าเตซิน
คือเฮาบ่ลุก
มันคือปลาลูกนี่ห่วยบ่ได้แน่ลูก
ลุกแล้ว
ลุกบ่
แน่บ่ได้
บ่เกิดเกิดวันเดียวกับป้าเลยนะนี่
ลูกบ่ แน่
แน่ใหญ่มาตีกันแน่
อืม
วันพฤหัส
คือปลาลุงนี่ลุกได้พี่น้องเอ้ย
ลูกได้ได้เอา
เอายังบ่ได้ผัวอยู่ป่านนี้
อันนี้ก็สงสัยสิบ่ไม่ใหญ่
น้องดำลืมถามน้องดำเลย
เออ แต่แล้วเราก็มีพุทธิจักเนาะ
มากับไผ
มาก็อีพ่อ
มากับพ่อเพิ่น
เออ
ว่าเล่นว่าหัวกันนี่แหละ
ตกใจเด้
ไผบ่มีไผเอาเข้ามาบ่ได้
ว่าก็ไม่ได้หัว
คือบ่ให้ผู้น้อยคือคู่แท้บ่
หู้ไหน
เพิ่นหายเมื่อยแล้วเพิ่นหายอยู่ในพอ
เออ
โอ
แม่นแว่น
้
ตกลงยิงหรือทราย
ยังบ่ทันฮู้เลยสิเปิดให้เฮาก็ท่าไอ้ฮู้
เบิ่งว่าสิเปิดกันเด้อบัดนี้
เปิดดูบัดหนึง
เปิดมึงดู
อย่าเปิดเป็นมาทางนี้ได้ FC เพิ่นสิเห็นนำ
ว้าย ในไซตีนอยู่ในไซสล็อต
อะไรหาตีนบ่เห็นมานี่
หากินไปเห็นสะดี
ว่าว่าอย่าเปิดมาได้อย่าเปิด
อ้าวอย่าเปิดนะ
เอ้ยตีนเขาน้อยเหรอโคตรอยู่ไหนเหรอ
อันนี้
เห็นแต่ตีน
ป้าอีหยังดำๆนั่น
หามมันบ่ลึกหีมัน ตัวตัวไปเด้อพี่น้อง
เอาละเบิ่งดูละ
บักใหญ่บ่บ่บ่
เขาก็เว่าเรื่องจริงเลยพี่น้องเลย
คือหมาใหญ่
ทำ ผู้ชายเลยเนาะ
ทำงานตับทราบอ่ะที
ผู้สร้าง ก็ดี
บ่ค่ะทำมันยานอยู่บ่บ่
ผู้ชายขึ้นนาวานใช่ใช่
เออเครื่องเปื้อนนะนะเฮ้ย
ก็
ไว้อยู่กล้องพี่
เป็นผู้ชายเบิ่งมั่นใจแล้วเบิ่งคักๆด้วยแม่นหมดเลย
อุ้ยขักๆเลยทำ
เฮ้ได้นะเฮ้
เฮ่ได้
บักใหญ่เลย
เอ้ย
พออันเนยได้ลูกชาย
หรือว่าตัวที่ถือมือก่อนบ่
เฮ่
ตัวเนี่ยมือพังก่อนก็ได้
พออันเนยได้ลูกชายแล้วพี่น้องเอ้ยคลอดแล้วเด้
เบิ่งหน้านะเบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยต้องเบิ่งห้ำ
อ เป็นเด็กผู้ชา
ทำ
ย น้ำตุน
ได้ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายตกลง
เออเด้
รัก
ยังนาวยังนาว
แต่น้องแกบุ้มก็ว่า
จะแม่นเนาะ
ค่ะพี่น้องเอ้ย
ย่ามันสั่นก็ดึงออกแต่ละมือน้ำน้ำมัน
กับนี้ต้องแบบน้องดึงออกให้มันยานจนเพียงว่าข่าวบ่
โอ้ยกะยามันน่ะธรรมชาติ
ฮะ โอ้ย คนที่หาได้นี่นะผู้ชาย
สัน สันนี่ได้ล้านสายจักคนเลย
คนที่สี่กับผู้ชาย คนที่หากับผู้ชาย
อดเอาเด้ออย่าพาดมเด้อให้จักเดือนสองเดือนยังดม
เห็นบ่ได้เด้เด้เห็นว่าข่อยใหญ่จ่อยจะบ่มีผู้สร้าง
เป็นอะไร
ช่องเลยเนาะช่องเทิกเลยเนาะพ่อใหญ่จอยกับแม่ใหญ่
แม่
ได้ช่องเทิ
จืดเลย
บ่ให้ดม
ได้
กแล้ว
อดสิอดได้บ่
ช่องเทิกแล้ว
ได้อีกแล
หายันอดบ่ได้เด้อ
้ว
ผู้ชาย
อืมพอน้องดำมันก็มาพี่น้อง
สบายดี
เนาะ
ฟูพอน้องดำก็มา
เออสบายดี
มา มาตอนตอนเหตุการณ์เลยของน้องดำ
เพิ่นเพิ่นก็ได้ลูกชายเลยเนาะ
เนี่ย
เอ อ แม่แล้วเราเห็นแต่ในคลิปเพิ่น
เป็นไงแม่คนน่ะปลอดภัยแต่ว่า
อืมยังยิบอยู่
แม่คนออกมาทีหลังน้อง
แล้วหน่อยแม่มันเอาออกมา
จะน้อยแม่เพิ่นออกมาให้พ่อเพิ่นท่าเอา
ดีได้แล้วเจ็บจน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 มาประมาณ
มาคนเดียวเนาะ
ครึ่งนาทีเอินครึ่งชั่วโมงเนาะ
โอ้ยได้ ยาดีบ่จัก
จนจนมาแล้วก็ได้เลย
เอาไปปลูกไว้เด้อ
เลยโตมานั่นแหละโตยังบ่มา
ไอคินเนาะไอ
เลย
ไอขิน
อาเนยไอคิน
เออ
ที่ชอบคนนั้นดูเยอะๆมันจะกี่ดมรู้จักนะ
ไอคิวไอขินน่ะก็ม่วนแหละ
แม่นอาเนยไอไอคิว
เนาะ
เกิดมาอย่างเลยนะ
ไอคินพี่น้องเอาแบบของของกันเลยพี่ญาติ
อ่าที่ชอบคนนั้นตีเยอะๆ
แม่น
พี่น้องเนาะ
ไอคิวไอคิน
หน้าเกลี้ยงเลยบ่ทันได้เสร็จแต่อีหยังเท่าใด
อืม นะ
แม่นเพิ่นเกี้ยงบ่ได้มีใครนะ
เอ้อ
ออกมานะบ่มีใคร
เอาอย่างนี้อดดมบ่ได้เยอะจะหน่อยนี่
คนบ่ได้
แม่นอาบน้ำจักสองสามเทื่อน่ะก็เอ้ยเรายันนั่นดังจุแก้มอยู่แล้วแหละ
ได้เลยที่ชอบคนตีเขาป่ะฮะ
บนนี้แต่แก้ม
อย่าเดืออย่าเดือยเนยโบ
อ้าว
โอ้ยอยากจามเลยลูกหล่ะ
นี้จากทางเด้
ยังอยู่ในตา
ยังก็
ปิดไว้
อันนั้นอย่าป้ายตาบ่ให้ตาอันนั้นบ่ให้เจ็บตา
อย่าป้ายตา
อืม
เพราะว่าออกมากระทึกน้ำเขาป่าทึกหยังละเด็กก็
ไอ้เราใหญ่มากมันบ่เจ็บ
แม่
ต้องได้ทายาป้ายไว้เด็กน้อยชั่วมือนี่เพิ่นทันสมัยบ่คือคนตะกี้
ตะกี้เขานึกว่าใครมาได้อันยา
แม่
บ่
ป้ายตาน่ะมาเสร็จเอาว่าซะ
เฮ้ยแมงวันเด้อไล่ในแมงวัน
ยาคนใส่ยาเจ็บตา
แนวกวบมุ่งกวบกับบ่ทันมี
แม่น
อืม
บ่เขาบ่ให้ตะขาวสะบือก็พอแล้วว่า
มึงกลัวพันชื่อมั้งบ่นี่
ยัง
จะบือและยันผา
ฟาร์มก็ไผ่
เอาเมื่อกวบอยู่เฮือนก็ได้มี
โค
เออมีอยู่
อยู่แนวกวบ
ปลาสนี
บ่แล้วมื้อนี้ยังบ่ได้มื้อ
พี่น้องปลาสนี
มื้ออื่นพุด
เออบ่อื่นจังเมื่อ
มื้ออื่นเช้ากับแปดเก้าโมงพอได้มื้อ
คือว่าสีนาใหญ่คือปลาสนีเนาะพี่น้องเนาะ
มันสิซักยาให้สักก่อนอย่างเมื่อ
แม่นชักยาคนน้อยยังก่อน
จากของพ่อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนะ
อันเอาลงอ่ะนะ
เออบ่ให้
ออกมาแล้วแม่เพิ่นนะ
แม่แม่เฮา
ยังวินหัวอยู่ว่าซั่น
บุกบุก
เพราะว่าเสียเลือดแล้วก็ต้องวินหัว
เป็นเลยนี่นะ
เป็นวินจังหน่อย
เกิดอันเนยแล้วก็แม่นเป็นวินอยู่ห้องน้ำเพิ่นเคยได้ เกิดอันเนยเพราะว่า
ได้สั่งน้องคำนำโซ่
ก็แข็งแข็งทั้งแม่ทั้งลูกอยู่พี่น้องเลย
เด้
ทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูก
อยากเมื่อยแม่เพิ่น
เป็นวินหัวหน่อยนึง
เพิ่นเสียเลือดหลายแล้วเพิ่นก็เมื่อย
มาซนเลย
ปกติได้สั่งนี่เนาะ
มีสตินะเคี้ยว
อืม
คนน้อยโต๊ะได้มั้ง
ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาจุดเลยได้แจ้งนาที
เพิ่นสิกินน้ำ
คันว่ามื้ออื่นเนาะเพิ่นแข็งแรงดี
ร้อยให้คน
เฮ้อ
เนาะเพิ่นก็
มาใส่ให้เราเด้อ
เอาจุดเลยนะ
เมื่อได้คันว่ายังบ่แข็งแรงก็อยู่
ใส่ยาบ่
เกลือ
ต่อ
เมื่อยบ่
เพราะไอ้เห็ดมันเป็นคนบอกแข็งแรง
เออ
น่าอร่อยไปแอง
อืมอืมสิไปบอกหมอเพิ่น
ว่าให้พี่เรียกดูแท้
ไปบอกเลยจะ
เออในแม่เพิ่นก็คลอดใหม่ๆเนาะ
ใช่อยู่เพิ่นนะ
ก็เลยถาม
ขอทอดออก
อื
เขาจะถอด
ม
ๆหน้าขาวๆคือหน้าผู้หญิงพี่น้อง
น้ำเกลือหยาดอยู่ค่ะว่า เออมันสุกแล้วทอดมาค่ะว่าเมื่อยได้อผู้นั้นนะเมื่อย
คือกับเอื้อยเพิ่นพี่น้อง
โอ้ใส่เขาจะใส่เนาะ
อืม
อืมเราสิหอยคือทอด
แข็งแรงแม่เพิ่นก็แข็งแรงอยู่พี่น้อง
หน้าคนน้อยพี่น้อง
อ่าแต่กันน้อยฉันได้ลูกชาย
เป็นได้พี่น้องเฮ้ยดีใจนะนี่นะ
ดีใจบ่บ่ฮุบเลยพ่อปานนั้นพี่น้องเอ้ย
ตำแต่งเนาะเฮ้ยเนาะแต่งน่ะคืออยากได้แต่ผู้ชายกับผู้หญิงนี่คือบ่ได้เนาะ
ดีใจอยู่บ่ฮุบเลย อืมสำแตงยังวะ
อื
ไม่กิ๊กบ่ทันได้เนาะผู้ชาย
ม บ่ได้ ได้ร้านนี่ก็พอใจเลยพี่น้องเอ้ยร้านก็ใส่ร้านนี่แหละ
แม่กิ๊กนี่คือสิบ่ได้นั่นแหละ ถ้าใส่รัดลูกเคยเอา
แม่น
จักแหละใส่แล้วมันสิไปหรือบอก
อะไรคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องฝาก
นอนคนละเตียง
ว่าขี้ข้านปัน
กดไลค์กด
กันเลยพี่น้องเอ้ย
ยังมาจัก
แชร์กดติดตามพี่น้องแกผมเนี่ยเด้อขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะสบายด
หน่อยนอนเตียงนี่
คนหีน่อยฮะมันออกมาแต่เป็น
เอาละพี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องนัดเด้อพี่
อย่าลืมว่ามีลูกหน่อย
ผู้บางคนก็เสื้อหัวเมื่อลูกตัวเองอะเด้อบัด
น้อง
ว่าเขาก็คิดพ่อว่ามีลูกเนาะอยู่เหือนพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ้ยเอาเอามายืนตั้ง
ดาวลอยเพิ่นน่ะ
อ่ะลูกเขาก็ได้เดือน
บางคนอยากออกไม่ได้ออก
เขาก็ได้เดือนเดียว
มาจังแข้งเลยเลย
พี่น้องมาฮอดเลยเฮากับพีก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่
เธอมันสิ ผ้าให้ห่อนะเอานั่นแต่แข้งไว้
เตชินได้เด้อพี่น้อง
เออ
นอนแต่แข้งไปเลยพอกัน
คอดไปที่เหียบห้อยเลยแม่เพิ่นก็ได้ออกมาแล้ว
บอให้กินเธอมันอันไรลง
บ๊ายบาย
ขอจบคลิปเลยพี่น้องได้ไหม
มันแล้วมันสิตึกะตึกะ
ดีใจขนาดเลยทำเต่งเลยพี่น้องเอ้ย